อ้าว
เฮ้ยเอ็งกินอะไร แบ่งช่างแบ่งช่างกินด้วยวะร้อนนี้เนาะ
เหลือแต่น้ำแข็งยังหมด
เออน้ำแข็ง
อ๋อเอ็งกินหมดไม่ยอมแบ่งเลยเนาะ
เออลง
กินอย่างนี้แหละอร่อย อีกนานไหม
อ่าอันนี้รถใครครับเจ้าของอยู่ไหนครับยกมือด้วยอ่ามามาทำอะไรครับ
ทำไฟเดียว
ทำไฟเลี้ยว
ไปดีเลย
ทำให้เป็นทำทำรีเลย์ด้วยนี่
ใช่ไหมไม่รู้
ทำให้เป็นยังไงครับลองพูดมาหน่อย ฮะ
ทำให้เป็นไฟ ไฟเหรอไฟขอทางอ่ะ
อ่าทำให้เป็นไฟขอทาง ได้เนาะ
เรียกเรียกเรียกไม่ถูก
เออให้มาให้มันกระพริบพร้อมกันใช่ไหมเออทำเป็นไฟ ทำเป็นไฟขอทางให้มันกระพริบพร้อมกันทั้งสี่ตัว เขาเรียกว่าไฟอะไรนาย
ขอดัง
ไอ้พี่ไม่ใช่
ขอทาง ทางอะไรนะ
เออพี่รามเรียกดิ
เออพาหมากไปนายเนาะวันนี้ไอ้ตัวนี้เก่งมันมาพาหมาก
เออพี่พี่เก่งเนาะ
เออนะครับ
อันนี้อันนี้เก่ง
เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ อยากทำไฟพาหมาก ก็ใช้คำว่าไฟขอทางกระพริบกันพร้อมกันสี่ครั้ง
ยับเตอร์
เออใช้ได้ครับอันนี้อ่ะบุญหอมมาด้วยหน่อย เอาในเมื่อสวิตช์มันเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงครับจะมีให้ไหมเนี่ย มันเป็นสวิตช์รุ่นนี้
ร้านพี่จะไปซื้อเหยื่อตกปลาไหม
อ่าเดี๋ยวจะลองแปลงให้ดูอ่าในที่สุดช่างบุญหอมให้ให้ดูข้างในหน่อยสิเป็นยังไงหรอ
เหยื่อแพง
เป็นอย่างนี้แหละ
เอา เอาเอาเอาขึ้นหมดเลยเอาอันนี้อะไรนี่
อืม
นี่อะไร
อันนี้ เป็นระเบิดเวลา
เอ้ย โอ้ย อันนี้คือรีเลย์นะครับ flasher flasher ไฟเลี้ยว ก็คือรีเลย์เนี่ยเอา เขาต่อมาแบบมีเทคนิคครับ นายตัวนี้ต่อไปอาจไม่ต้องใช้เด้อ ตัดออกไปตัดตัวนี้ออกมันมันเสียงดังเปล่าๆตัดออกเลย ตัดตัวนี้ด้วยเอาไหม
นี่ ไปไปมา
ครับยูฟ่าลองปลดตัวนี้มาดูที่ปลดเอาไขควงแกะออกดิ
ดึงทิ้งเลยเนอะสีดำเนี่ย
ทำบาปจะโยนทิ้ง
ไม่นี่นะปลั๊กดำนี่นะ
ตัดเอากรรไกรมาตัด
ดึงเลยเนอะ
อืม
ดึงไม่ออก
เอาเลยตัดออกเลย เอามาดูที่
ไม่ใช่หมาที่ต้องเอาเก็บออก
อ่ะปลดระวางแล้วตัวนี้ เอาไว้ใกล้พวกเองดีกว่าเวลาระเบิดจะได้โดนพวกเอง
ปลอดภัย
ระเบิดเวลา อ่ะแกะอันนี้มา มันได้ไหมวะนี่ อ่ะเอาเอาของเรามาใส่ดิ นะ ไหนดีเอาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ปรับเร็วปรับช้าได้เอานี่เสียบเสียบตรงนี้ อ่าโดยยูฟ่านะครับเสียบไปแล้ว ส่วนบุญหอก็ เนาะ เอานี่มาใส่อ่ะคอยดูครับจะเป็นยังไงว่าใช้ได้หรือเปล่า
ลอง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 ดูอย่าลืมดูจากนั้น
อืม
เอาเลี้ยวซ้าย
อ้าวทำไมเป็นงั้น
ซ้าย
นี่ซ้าย นี่ขวา ต้องกลับหัวนี่
ขวา
กลับหัว
ซ้าย ปรับดีๆเลยใช่ไหมเอ้นายชอบเร็วขนาดนี้ว่าช้ากว่านี้
เอาเร็วเร็วเร็วทางนี้
อ๋องั้นได้ไงลองพามาที่พรึบพรึบ นี่เองพามาแล้วตอนนี้โอ้ยขอทางแล้วตอนนี้
อ่าฮะไฟไฟไฟสูงขึ้นด้วย เท่แต่ไฟสูงขึ้นด้วย
ได้อยู่ นะประกอบได้แล้ว
ให้มันกลับหัว
เออ เฮ้ยแต่งก่อนต้องแต่งก่อนดีกว่า
อืม
อ่ะเสร็จแล้วก็ให้เจ้าของลองเปิดดู อ่ะเปิดครับอ้าวแล้วทางนู้น
เอากดตรงกลาง
อ่ะกดตรงกลางแล้วแล้วเปิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูสิ ครับกดกดลง ขวากดกดลงเออพามาร์ก
เวลารดต้นไม้เราจะชอบมาเร่งตัว
เออพามาร์กเราต้องรูดหน่อยเนาะ อ่าโอเคสำเร็จ เอ็งไหนไหนตังจ่าย ทำหมดนิดเดียว โอ้มีแบ่งพันเลยพวกนี้
เงินมาละไหม
ไม่ต้องทอน
ต้องถอนไหมไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่ต้องตอนตอนตอน
นอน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 
<laughs> เอาเรียบร้อยครับพ่อหนุ่มจะไปเลยไหมหรือนั่งเล่นก่อน
ไปเลย
อ่าโอเคครับ ที่ที่ด่วนไปเพราะอะไรอยากจะเปิดไฟขอทางใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> อยากจะโชว์ไฟขอทางอันนี้ครับ เดินทางปลอดภัย วัยรุ่นบ้าน โคกย่าง